เมื่อพูดถึงคอนซีลเลอร์นะคะ แน่นอนว่าสาวๆ ก็ต้องรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าส่วนมากก็เอาไว้ใช้ปกปิดรอยริ้วรอยดำใต้ตาหรือไม่ก็รอยสิวอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับมืออาชีพค่ะคอนซีลเลอร์เขาเป็นอะไรได้มากกว่านั้นนะคะ สามารถเอาไว้เก็บงานเมคอัพให้สวยเนี้ยบสมบูรณ์แบบได้เลย EP นี้นะคะเราก็เลยจะมาว่ากันด้วยเรื่องว่าคอนซีลเลอร์ทำอะไรได้บ้างนอกจากแค่ปิดรอยใต้ตาแล้วก็รอยสิวค่ะ โดยเราจะใช้ไอเทมนะคะน้องใหม่จาก Laura Mercier ค่ะ Secret Camouflage Duo แล้วก็ตัวแม่ในตำนานอย่าง NARS Radiant Creamy Concealer ค่ะ คอนซีลเลอร์มีไว้ปกปิดแต่ทิปส์ดีๆ เราต้องเอามาแชร์กันไปดูเลย ปกติสาวๆ มักต้องมีคอนซีลเลอร์ไว้ใช้ถึง 2 อัน สีพอดีกับผิวเอาไว้กลบรอยสิวรอยดำ และสีอ่อนกว่าผิวค่ะ เอาไว้สำหรับแก้ไขรอยดำใต้ตา Laura Mercier เขาก็เลยแก้ไขปัญหานี้โดยการจับ 2 สีมารวมกัน เป็นคอนซีลเลอร์ 2 ด้านแบบนี้สะดวกดีไม่ต้องพกเยอะแยะ ด้านที่เข้มกว่าคือ Correct ค่ะ เอาไว้ปกปิดรอยสิวจุดด่างดำ ส่วนอีกด้านคือ Brighten สำหรับปรับใต้ตาให้สว่างสดใส รุ่นนี้มีเฉดสีให้เลือกมากถึง 13 คู่ เลือกดูกันได้เลย ส่วนน้องเขาจะทำอะไรได้บ้าง เรามาดูกัน ไพรเมอร์ทำหน้าที่เหมือนกาวสมานไม่ให้อายแชโดว์เลื่อนไหลหลุดจากเปลือกตาฉันใดคอนซีลเลอร์ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ใครไม่มี eye primer ใช้คอนซีลเลอร์แทนก็ยังดีกว่าการใช้อายแชโดว์เดี่ยวๆ ให้ glitter ร่วงกราวนะคะ ถึงบางครั้งอาจจะหนาไปหน่อยแต่สำหรับคนที่เปลือกตามีเส้นเลือดสีผิวไม่สม่ำเสมอคอนซีลเลอร์ก็ช่วยกลบได้ดีนะ ทิปที่2นะคะ เขียนคิ้วแล้วทรงมันเบี้ยวๆอ่ะแม่ แถมหางคิ้วยังเบลอๆไม่สวยคมอีกต่างหากแบบนี้เขียนไปเลยลูกเอ้ยไม่ต้องลบ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์แก้เอาค่ะ ใช้คอนซีลเลอร์เขียนปรับ shape จนกว่าจะได้ทรงอย่างใจช่วยให้หางคิ้วดูคมขึ้นได้อีกแบบนี้จ้า ถัดมาก็คือรอยหยักเหนือปากหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า cupid bow นั่นแหละค่ะ เป็นจุดเล็กๆที่เชื่อกันว่าหากมีการรับแสงให้ชัดเจนขึ้นอีกนิดลุคจะดูอ่อนเยาว์ลง ซึ่งนอกจากการใช้อายไลเนอร์สีขาวหรือสีเนื้อเขียนเป็นไฮไลท์เบาๆ คอนซีลเลอร์ก็ใช้เขียนได้เหมือนกันค่ะ ย้ายมาลองใช้คอนซีลเลอร์เนื้อ liquid ตัวแม่จาก NARS กันบ้างดีกว่า ตัวนี้ถือเป็นเบอร์ต้นๆของวงการคอนซีลเลอร์เลย ที่ใช้ปกปิดได้อย่างแนบเนียนในขณะที่เกลี่ยง่าย แล้วก็เนื้อสัมผัสไม่แห้งไม่ creamy เกินไปทำให้ใช้งานได้แบบอเนกประสงค์ คอนซีลเลอร์เนื้อไม่แห้งแบบนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการใช้กลบสีปากก่อนลงสีลิปสติก อย่างที่บางคนบ่นว่าพี่คะทำไมหนูทาสีนี้แล้วเพี้ยนไม่เห็นตรงกับแท่งเลย นั่นก็เพราะสีปากของคนเรามีสีอ่อนเข้มไม่เท่ากัน และลิปสติกแต่ละรุ่นก็ปกปิดได้ไม่เท่ากันเช่นกัน แบบนี้ลิปบางสีหากอยากให้สีออกมาตรงกับสีที่เห็นบนแท่งมากขึ้น ลองใช้คอนซีลเลอร์กลบสีปากบางๆเสียก่อน สีก็จะชัดแถมติดทนขึ้นด้วย อยากหน้าพุ่งเสียให้หนำใจนะคะ แค่ใช้ไฮไลเตอร์เนื้อ shimmer ปัดตามทีหลังก็คงไม่พอค่ะ คอนซีลเลอร์สีอ่อนกว่าผิวสามารถใช้แต้มบนจุดรับแสงต่างๆบนใบหน้า ที่อยากให้ดูพุ่งมีมิติมากขึ้นไปอีกอย่างเช่นหน้าผากนะคะ ปลายจมูกหรือว่าคาง วิธีนี้ช่วยให้หน้าพุ่งอย่างเป็นธรรมชาติ แต่หากจะปัดไฮไลเตอร์ทับอีกทีนึงก็ไม่ติดนะคะ คราวนี้นะคะใครที่มีคอนซีลเลอร์แท่งโปรดอยู่กับบ้านแล้วคิดว่ายังใช้ประโยชน์จากมันได้ไม่ครบถ้วนนะคะ ก็สามารถจำทิปดีๆไปทำตามกันได้ ส่วนเทปหน้าจะมีอะไรโปรดติดตามจ้า